อันนี้นะครับ Mercedes Benz นะครับ จี แอล อี ห้าร้อย อี นะครับผมติดชุดคานขวางพร้อมแร็คจักรยานของ thule นะครับ ตัวนี้คานจะเป็นตัวรุ่น wing bar นะครับผมเป็น wing bar สีเงินนะครับ จะมีขาจับตรงรุ่นนะครับผมเป็นจับขอบตัวนี้นะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมไม่ทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีตัวยางนะครับ คอยรองให้อยู่นะครับผม ตัวแร็คจักรยานจะเป็นรุ่น proride นะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องถอดล้อนะครับผมตัวฐาน จะมีตัวสายรัดล้อหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวยางรองตัว ล้อนะครับ ถ้าเป็นล้อคาร์บอนตัวนี้ก็จะคอยรองไม่เป็นรอยนะครับ นี่ตัวส่วนของล้อหลังครับ มีฐานมียางรองนะครับผม ตัวที่ยึดจับกับเฟรมนะครับ ตัวนี้ จะมีเป็นยางรองนิ่มๆนะครับ ผมเผื่อรถคันไหนที่เป็นเฟรมคาร์บอนก็สามารถหนีบได้นะครับ ตัวแร็คจักรยานจะมีกุญแจล็อกกันขโมยอยู่ตรงนี้นะครับ ผม ล็อกกันขโมยแล้วก็ช่วยไม่ให้ตัวนี้นะครับ เวลาเราเผลอไปกดนะครับ ผมตัวคันล้างขโมยก็จะไม่คลายออกนะครับ
ตัวเนี้ยมันก็จะมี
อันนี้ก็สามารถขับขี่เร็วได้ตามปกตินะครับผม โอเคครับสำหรับ Benz จี แอล อี นะครับ ติดชุดคานขวางพร้อมแร็คจักรยาน thule proride ครับผม